เขาฮารากัส จำได้ก่อนหน้านี้ไหมที่เราพากกันเมื่อวานก็คือต่อให้ได้ first pick เองก็ไม่หยิบแบนเองตลอดเลยนะครับ
ใช่ฮะ อยู่ที่ว่าเบคอนดรีมเล่นด้วยหรือเปล่าแล้วฮะสำหรับซิปเต่าเอ็กเองก็พอจะเล่นได้อยู่เหมือนกันแต่ก็อย่างที่เห็นฮะไม่ใช่สไตล์เขาเหมือนกัน
แล้วการแบนคลิกแนกอย่างนี้เฮียผมว่า น่าจะมีแผนกลยุทธ์อะไรในใจอยู่แล้วหรือเปล่าฮะนิวเจน
อย่าเป็นคลิกซี่ก่อนฮะ
คลิกซี่ first pick คือต้องบอกก่อนนะว่าคลิกแนกไม่ใช่เป็นตัวแย่แต่การแบนคลิกแนกที่ phase ที่1เนี่ยค่อนข้างจะมีอะไรในใจมีนัยยะนะครับผม
เอลสูเลยเหรอฮะตัวแรกหยิบมา
โอ้โหแล้วที่จะไวมากนะถ้าเป็นตัวแรกฮะ
จ้องจ้องมองมองนกคุณทองเราฮุกไว้ก่อน
นึกว่าประกาศแหละ
แต่ยังไม่ได้ปักธงขนาดนั้นเหรอฮะมีเวลาอีกพอสมควรเลยกว่าที่จะตัดสินใจลงไปคลิกซี่ยังไงก็เป็นตัวที่ปลอดภัยสุดๆอยู่แล้วฮะในเรื่องของการ
ครับผม
first pick
ครับผม
ไม่มีตัวแก้ตัวนี้ สามารถที่จะเซตจังหวะได้ทอร์นาเมนต์ได้
เก่งเนาะ
แล้วก็ เลี้ยงไปตามสูตรฮะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ดูดีไปหมด
ตัวมันดี ตัวมันดีนะครับของเขาดีเพราะว่า wave clear ก็ดี late game scale ก็เก่งนะครับผมที่สำคัญคือยังไงฮะว่า
เป็น ตัวหลากหลายจริงๆ
เนาะ
คือ
ไม่รู้จะไป nerf มันยังไง <laughs> มันเก่งอ่ะ
มันครบถ้วนอะ
ครบกัน
damage ระยะ CC สิ่งเดียวที่น่ากลัวก็คือความปลอดภัยซึ่งถ้าเกิดใช้ flicker ดีๆหรือเลี้ยงตำแหน่งตัวเองดีๆก็นะ
ก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะ
ใช่ฮะรวมถึงการที่เขามี passive ในการวิ่งไวซึ่งบางครั้งบางทีเราเห็นว่าคลิกซี่เนี่ยอ้าวตัวนิ่มไม่มีท่าโดดวิ่งใส่ไปก็จบแล้วแต่ความที่เขาวิ่งไวบวกกับเขามี stun เนี่ยบางทีจะโดนขายเอาก็ได้นะฮะ
ใช่ครับ อย่าลืมนะ passive ของ Krixi เนาะก็คือตัวของ Flutter นั่นแหละนะครับ เวลาใช้ skill แล้วมันวิ่งไว
ไอ้วิ่งไวเนี่ยคือโดนมองข้ามบ่อยมากครับเพราะฉะนั้น
นะ ใช่ใช่
อย่าลืมเด็ดขาดเวลาจะ dive เขาแต่หยิบซาต้าซูเปอร์แมนมาอันนี้หนักเลยฮะ
โอ้โห เป็นตัวที่แบบ <laughs> แต่เราถึงตัวเลยนะ
จะ ได้ข่าวว่าคุณวิ่งไวเหรอ แต่เราวิ่งไวกว่านะเราไม่ได้วิ่งด้วยเราบินนะ
โอ้ แล้วบินคู่ด้วยนะ
ครับทั้งซาต้าทั้งซูเปอร์แมนนะบินได้ทั้งคู่เลย
ใช่ครับ แล้วเป็นตัวละครที่สามารถพัง formation ได้เก่งด้วยนะครับผม พังตำแหน่งการยืนที่เป็นลักษณะของตัวละครที่เป็นตัวบาง นะครับผม
ตัวขาตายอยากจะแบบเล่นอยู่ขอบ vision อ่ะ คืออยู่ในจอเดียวกันแต่เขาเอื้อมไม่ถึงอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ไกลเกินไปอยู่คนละจอไปเลยเงี้ยก็ไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำอะไรได้เหมือนกันนะอย่างคลิกซี่
ครับผม
แต่ถ้าเกิดอยู่ใกล้เกินไปก็เรียกได้ว่าโดนบี้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นเขาจะมีระยะที่เล่นได้อยู่ก็คือแบบ
และ
แถวๆสุดขอบจอคือเห็นแหละแต่เอื้อมไม่ถึง
แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่ซาต้าเก่งมากด้วยก็คือการเล่นแบบกองโจรเนาะจังหวะที่เขาซ้อนมันจะไม่ซ้อนเหมือน mage คนอื่นนะครับผมอย่าง mage คนอื่นก็แบบเห็นตัวเนาะไอ้นี่ไม่เห็นตัวนะครับบางทีมันบินขึ้นมาแบบจังหวะที่อ้าวมาแล้วเหรอ
นะฮะ
ใช่มาแล้วแหละ
กว่าจะเห็นก็ช้าเกินไปแล้วครับที่จะบินขึ้นฟ้าเรียบร้อย
ครับผม
ทั้งฝั่งของนิวเจนนะหยิบไปเป็นฟลอเรนติโนกับคริสซิกส์
มาเป็นคู่ 2K นะครับผม ซึ่งเอาจริงก็โอเคแหละเพราะว่า 2K ตัวนี้เป็นตัว 2 ตัวใช้ 2 ตัวก็เล่นได้ค่อนข้างเก่งแล้วก็กดดันฝั่งตรงข้ามได้แต่ว่า ตอนนี้เป็นการผายมือยื่นซิปไปฝั่งตรงข้ามครับจะหยิบหรือเปล่าครับเบคอนดรีม
สิเป็นตัวที่โดนรวบยากด้วยนะฮะ จังหวะที่คริสซิกดุดดุดดุดเข้ามา
<laughs> ผมชอบ sound effect ขึ้นมาเลยดุด
ใช่ ตอนที่คริสซิกดุดดุดเข้ามาซิปก็หู เอาไว้ได้ฮะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้กลัวกันเท่าไหร่ฮะ
อร่อย
แต่จังหวะการ เนี่ยก็เป็นอะไรที่ต้อง กะดีๆแหละฮะเพราะถ้าเกิดจ่ายไปก่อนแล้วก็โดนคริสิกรวบได้เหมือนกัน
ครับผมแล้วล็อกมาแล้วก็เป็นซิปครับของ Bacon Dream ฮะอันนี้ ที่เฮียโก้พูดถึงเกี่ยวกับซิปของฮานากัสผมก็ย้อนไปนึกถึงในรอบ group stage นะเฮียเนาะเขาเลี่ยงได้ที่จะเล่นก็เลี่ยงตลอดเลยนะครับแต่รอบนี้ที่ซ่าตรงไม่แบนนี่แหละ
นะ
ที่ซ่าคือตรงไม่แบนนี่แหละเพราะว่าเมื่อวานนี่คือแบบทุกเกมเลยคือไม่เอานะครับผม
ตอนนี้ผมรอดูตัว damage ของทาง Bacon Dream อยู่ New Gen เนี่ยมีชัดเจนแล้วก็คือคริกซี่1ตัวบวกกับคริกซิกที่สามารถที่จะจับตัวไหนก็เป็นตัว burst ได้หมดแล้วฮะ เพราะฉะนั้น New Gen เนี่ย damage ค่อนข้างจะไม่แย่เลย สามารถที่จะเล่นได้หลายแผนต่อจากนี้ฮะไม่จำเป็นต้อง fix เท่าไหร่ในทางกลับกันถ้า Bacon Dream ตอนนี้ แอบรู้สึกว่าจะ fix ไปที่แผนเล่น carry ตัว late game สายหนักหน่อยเพราะว่าซิป และซูเปอร์แมนเนี่ยเป็นตัวลักษณะ เป็นตัวช่วยทีมเป็นตัวเซตให้เพื่อนเป็นเครื่องมือ ของทีมมากกว่าแต่ว่า damage หลักเนี่ยไม่ใช่2ตัวนี้แน่นอนฮะ
ดังนั้นน่าจะมีสักตัวเนาะ
ซาต้าเองก็เป็นตัวลักษณะเล่นใน team fight แต่ไม่ได้ว่าจะแบก fight ได้คนเดียวต้องมี damage ต่อเนื่องหลังจากนี้ฮะ
คำถามคือเป็นตัวอะไรครับตอนนี้ยังมี carry หลายตัวนะเฮียนะตัวที่ค่อนข้างคาเฟนี่ก็ยังมี
ครับ นิวเจนก็ดูเหมือนจะรู้นั่นแหละฮะพูดถึงคาเฟนี่ก็โดนแบนไป
ตอนนี้เหลือคาเฟนี่เหลือลาวิว ลาวิวที่น่าสนใจนะครับยอน
ยอนเองก็ยังอยู่นะฮะพูดถึง
ซิปก็ไม่แย่เลยนะค่อนข้างเก่งด้วยนะจังหวะที่คุณจะเข้ามาถมใส่แบบเต็มๆใส่ยอนมันจะมีพวกจังหวะที่ต้องคิดเพิ่มขึ้นมานะ
เดี๋ยวเขาดีมีแบน assassin คือชัดเจนอยู่แล้วฮะไม่อยากให้มาล้วง carry
ไม่ว่าจะเป็นแบบ whatever carry นะตัวอะไรก็ตามใดๆนะครับ แล้วถ้าพูดถึงขนาดนี้ด้วยเนี่ยผมก็คิดถึงยอนค่อนข้างเยอะเลยนะ
คือเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการอยู่ทีมสีแดงฮะ
เนาะ
คือตอนต้น อาจจะโดนหยิบตัวโกงไปก่อนอย่างคริสซี่ฟอร์เรนนี่คือบอกโอ้โหเสียเยอะนะแต่ถ้าเกิดตัวสุดท้ายสามารถที่จะทำให้เป็นจิ๊กซอว์ที่ภาพสมบูรณ์ได้ ตัวเหล่านั้นก็อาจจะไม่ได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ฮะ เพราะว่าตัวสุดท้ายไม่มีสิทธิ์โดนแก้ทาง
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าอยู่ที่เขาเรียกว่าไงนะทางตัวของคนที่เป็นคนที่เล่นหรือว่าเป็นโค้ชมีแผนการเตรียมการทำการบ้านมาอย่างไรเนาะในแต่ละสถานการณ์ต่างๆนะครับแบนอีกตัวนึงเป็นเอลสูครับเฮียโก้แล้วมองไปที่รัสที่เลนกลางยังคงกักตัวสุดท้ายที่จะเป็น carry ครับเฮีย
ข้อดีของการเล่นแรสคู่กับซิปก็คือเขาไม่ต้องกังวลเรื่องการเคลียร์ช้า เพราะว่าซิปการันตีเคลียร์ก่อน <laughs> อยู่แล้วฮะ
<laughs> ใช่
โดยไม่มีเหตุผล
เอาจริงมันเป็นตัวถามว่ามันช่วยยังไงกันเราก็คุยกันเรื่องนี้นะเฮียเนาะเป็นตัวละครที่ทำอะไรโดยที่ไม่มีเหตุผลที่สุดแล้ว
แหกกฎเกม
แหกกฎเกม
ไม่มีตัวไหนในเกมนี้ทำแบบนั้นได้
อะไรบ้างนะ กินมังกรเลี้ยงมังกรอะไรกิน creep เลี้ยง creep
ใช่การแค่คุม creep wave ได้ดั่งใจนี่ก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ
broken ป่ะ
broken มากๆอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วจะหยิบเทวานัสไวเลยเหรอฮะ
โอ้เปิดก่อนฮะตอนแรกเหมือนลังเลเนาะ
ครับผมแต่นิวเจนไม่สามารถหยิบดีแรกส่วนได้เหมือนกับที่เบคอนดรีมทำเกมที่แล้วเพราะว่าไปเปิดควิกซี่ก่อนแล้วด้วย
เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นกลไกที่แลกมาเนาะเวลาที่เปิดตัว
ครับ
mage มาก่อนก็อาจจะต้องบิดคอมยากนิดนึง
ถูกต้องฮะ
นะฮะ
มองไปที่เทนเหรอฮะแล้วคริสซิกล่ะ
เฮ้ยฟิสิกป่าอะไรงี้กบป่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเจ
นะครับให้เตะได้ดู make sense ที่สุดแล้วนะครับแต่ว่า วิธีในการเล่นของ NewGeneration นั้น ถ้ามันเป็น comp นี้นะเฮียผมมีความคิดว่ามันพึ่งคริสิกเยอะมากๆเลยนะ อาจจะต้องเป็นตัว jungle ตัวอื่นที่มีจังหวะในการช่วยเติมด้วยอย่างเรียวมะ ซึ่งผมว่ามันก็อาจจะดีขึ้นมาบ้างนะ แต่ว่า
แต่ถ้าหยิบเรียวมามาจะไม่มี
จะพอหรือเปล่านะ
frontline เลยนะฮะ
ใช่ไม่เหลือเลยแหละ
คือจะเป็นตัวกึ่งนิ่มหมดเลย
เพราะว่าเปิด ใช่ครับ เพราะเขาเปิดคริสิกมาด้วยเลยเนาะ มันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งของการเปิดคริสิกครับ ตอนนี้เขาไม่มีตัวชนตัวที่จะมาซื้อเวลาให้เทวนาสได้เขาเรียกว่าเสียเวลาเลย
ซึ่งตัวเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบทั้งซูเปอร์แมนและซาต้ามากเพราะซาต้าเวลาบินไม่มีสิทธิ์สวนกลับด้วย damage ซึ่งเป็นจุดเด่นของทีมที่นิวเจนหยิบมาตอนนี้และ2ซูเปอร์แมนเนี่ยถ้าเกิดถึงตัวนิ่มก็จะเสียเปรียบ
ใช่
เพราะฉะนั้นนิวเจนตอนนี้ต้องระวัง2ตัวแรกที่เบคอนดรีมหยิบมาให้ดีๆแล้วเมื่อกี้ไม่หยิบซิลดูเหมือนจะตกมาในมือของทางฝั่งเด็กชายบีมหรือเปล่าฮะ เพราะเป็นตัวที่รับมือฟลอเรนติโนเก่งมาก1เป็นตัวที่รับมือเรียวมาเก่งมาก2
นะ แล้วเป็นซิลหยิบที่ค่อนข้างดูจะคุ้มด้วยนะ เพราะว่าสามารถพุ่งเข้าไปล้วงกับซาต้าเพื่อเพิ่มโอกาสในการปิดสกอร์ได้มากขึ้นนะครับผม
combo ซาต้าซิลนี่คือแบบอ้าวตัว damage ยืนงงอ้าวแล้วเราจะยิงใครวะเนี่ย
มันทำให้แบบไม่มีจุดยืนในสังคมอ่ะนะครับผม
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะหยิบซิลจริงๆไหมนะฮะ
ไม่ชัวร์เนาะ
อยู่ที่ว่าจริงๆก็เป็นตัวเลือกที่ ค่อนข้างจะดีอยู่แต่ว่าไม่ใช่ตัวเลือกแบบ
ก็ไม่เร็ว
มีแค่ตัวเดียวอ่ะไม่ได้ว่าแบบต้องตัวนี้เท่านั้น
ไม่ใช่ของตาย
ครับ
นะครับ แล้วก็เลยเลี้ยวไปมองที่นาครอสนี่แหละครับผม ถ้ามาเป็นจังหวะของนาครอสนี่คือจะมีจังหวะการลื่นไหลนะครับ ความยืดหยุ่นที่มากกว่าแล้วเป็นนาครอสตัวสุดท้ายครับ
อย่ามาเป็นนาครอสนี่ก็จะทำให้ฟลอเรนติโนเล่นยากเข้าไปใหญ่เลยฮะ
เป็นตัวที่ฟลอเรนติโนรู้สึกได้ว่าฉันจะทำอะไรกับไอ้หมอนี่ได้บ้าง <laughs> นะครับ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้เลยฮะตามหลักทฤษฎีครับผม
damage ค่อนข้างจะพอสมควรอยู่นะฝั่งของ Bacon Dream ช่วงต้นเกมอาจจะต้องเล่น safe นิดนึงนะให้เวลากับนาครอสกับเทวานัสสักหน่อยแต่ว่ามีทั้งซาต้ามีทั้งซิปเนี่ยอาจจะไม่ต้องกังวลเรื่องการ wave clear มากขนาดนั้น ส่วนทางนิวเจนนี่น่าจะต้อง let's go baby ตั้งแต่ช่วงต้นๆถึงกลางเกมเลยฮะ ถ้าไม่ทำตั้งแต่ต้นดีไม่ดีจะหยุดเทวานัสไม่อยู่
โอ้โห แล้วดูจากภาวะการเล่นของ NewGeneration นี่คือ เรียวมะคริสซิกคลิกซี่3ตัวนี้ที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยจะต้องพยายามทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้เกมได้เปรียบขึ้นมาในช่วงต้นเกมบ้างนะฮะ
ครับ
คือถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยนะฮะผมบอกได้เลยว่าน่าจะลำบากกันหน่อยเลยครับงานนี้
แผนของฝั่งนิวเจนมี เรียกได้ว่ามี quirk พิเศษมีความพิเศษนิดนึงก็คือเขาเป็นตัวลักษณะ damage จัดมากแต่ไม่ใช่ตัวล้วงแบบถึงลูกถึงคนเลยแม้แต่ตัวเดียว
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องพึ่งพาการเปิด fight ของคริสิกส์หนักมากๆเลยฮะไม่อย่างนั้นไม่น่าจะถึงตัวเทวานัส
เอาละครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มกันแล้วนะครับ ในเกมที่ 2 ของแมตช์รอบ grand final นะครับ ระหว่างด้าน Bacon Dream ครับกับ NewGeneration แต้มที่ 2 นี้จะเป็นของใคร ซึ่งแต้มแรกนั้นจะเป็นทาง Bacon Dream ครับที่ได้เก็บไปก่อนแล้ว 1-0 และถ้าเกิดเป็น Bacon Dream ได้อีกแต้มหนึ่งบอกเลยว่าความกดดันก็จะมาถาโถมมากขึ้นนะฮะ แต่คิดว่าซีรีส์นี้ถ้าดูกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะก็บอกกันได้เลยว่ากินกันไม่ง่ายครับผม และเอาละครับ เข้ามาสู่ในเกมที่ 2 ครับ Bacon Dream เจอกับ NewGeneration ในเกมที่ 2 ครับ
เราพูดถึงการล้วงเทวราชเป็น2เกมติดกันแล้วนะตอนนี้
นั่นน่ะสิอันนี้สับทีมนะ
ครับ
สับทีมมาอยู่กับอีกทีมหนึ่งแทนนะฮะ เอาละครับ พูดถึงต้นเกมอย่างที่ได้บอกไปนะครับคือผมแค่รู้สึกเป็นการส่วนตัวนะว่าฮานากัสเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชื่นชอบวิธีในลักษณะของการเล่น support แบบ barbarian นะครับจังหวะในการเล่นเกมบุกนะครับผม
แนวเขาเลยฮะ
ใช่เกมไหนแนวรับนี่ค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ใช่สไตล์เขาเต็มๆนะครับผม
ก็จะได้เห็นซิปลักษณะ
แปลกๆนิดนึง
เอาติวิ่งใส่แล้วฮะ
ใช่
วิ่งเข้ามาในป่าของเขาเลยนะฮะฝั่งของควิกซี่
ผมเหมือนเห็นภาพซ้อนนะเฮียจริงๆเขามีลักษณะความคล้ายกับเต่าเอ็กประมาณนึงเลยนะแต่เต่าเอ็กดูเหมือนจะมีวิธีการเล่นที่เหมือนจะหลากหลายกว่านิดนึงฮะ ผมหมายถึงตัวละครที่ใช้เล่นนะ <laughs> เยอะเกินจะไปหยิบอะไรก็มาเล่นก็แล้วแต่เลยครับผม
ฮานากัสรวบ2โดนยกอย่างนี้สวยงามเหลือเกินการต่อ
โอ้ สวยนะเนี่ย
combo first blood เป็นของอัลมอนพีและเป็นน่าจะ
โอ้
double kill ด้วยฮะ
จังหวะที่กำลังจะ tag lane ครับผม
โอ้โหตรงนี้ต้องชมฮานากัสเลยฮะไม่ต้องจ่าย flicker ด้วยซ้ำมาเบคอนดีมาเดินมายืนคู่กันตรงนี้แล้วดูเหมือนจะโดน solo kill ใต้ป้อมมา
โห
first blood ไปก็โดนแล้วด้านบนโดน solo kill ด้วย NewGeneration นะเกมนี้มาไวเหลือเกิน flicker เข้าไปยกหรือว่าเกมนี้ มันจะไวกว่าที่คิดนะฮะ
อะไรกันครับเนี่ยต้นเกมทั้ง3เลนครับเฮียโก้ครับโดนทาง NewGeneration ถล่มในช่วงต้นเกมอะ
1 นาทีครึ่ง4-0 kill ฮะ NewGeneration ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ พร้อมลุยฮะ
โอ้โหพร้อมหวดจัดเลยครับต้นเกมเรียวมา 2-0 นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเตรียมจัวครับผม
เมื่อกี้เราพูดถึงว่าอะไรนะ
ฮะ
ไม่มีตัวล้วงถึงลูกทุกคนต้องพึ่งพาตัวของฮานากัสเยอะหน่อย
นะ
ฮานากัสบอก
ได้แล้ว ได้เดี๋ยวผมจัดให้นี่ต้องใช้ในการหลบ
ได้พี่ จัดให้
skill Gravitational Pull ครับผมแต่ถามว่าเจ็บไหมยังเจ็บเลยครับผม
ก็พอใช้หลบคริสซิกปั๊บเรียวมาก็บอกอ้าวถึงเวลาสนุกแล้วสิ
ได้เวลาทิมแล้วสินะ โหแล้วตัวพวกเรียวมาพวกคริสซิกเล่นถี่ได้นะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็น skill ปกตินะครับไม่ได้เป็น skill ulti อะไรใดๆทำให้ซิปค่อนข้างรำคาญนะจังหวะในการที่จะมาต้องมา
ครับผม
save เพื่อนก็ต้องมาใช้ save ตัวเองด้วยอะ
แต่ด้านบนนี่ไม่มีข้อโต้แย้งครับปนวัตฟลอเรนติโน first blood solo kill
โอ้
ในเลนตัวเองฮะไม่ใช่
ฮะ
first blood ที่ขออภัย
ครับ เป็นการฆ่าในเลน
กับ
นะครับก็แน่นอนแหละนะซูเปอร์แมนอะเนาะพอไปเจอก็เข้าใจได้อยู่แหละนะครับแต่ว่านั่นคือคาป้อมเลยครับ
ขาป้อมเลยฮะ ประมาทไปหน่อยครับมาร์กี้เพราะจริงๆฟลอเรนติโนเนี่ยได้เปรียบอยู่แล้วแต่ว่าอุ้ยแล้วซาตาบินเข้าไปไม่เจอคนฮะ
อุ้ย ครับได้เป็น flicker ของบีคัสเปอร์ครับเฮียเมื่อกี้ ก็
แน่นอนว่าซูเปอร์แมนเนี่ยไม่ได้ได้เปรียบฟลอเรนติโนในเรื่องของการสู้กันอยู่แล้ว
ถือว่าได้เนาะ
อาศัยการ wave clear ซะมากกว่าแต่ว่าเมื่อกี้น่าจะติดประมาทไปหน่อยครับไปโดนดอกไม้เอาหรือเปล่า ดันเข้าป้อมมาฮะ แต่ไม่ได้เจ็บเท่าไหร่ครับปนวัต
ครับผมและด้านล่างก็แวะมากดดันอีกครั้งหนึ่งครับกิมเซนเซ แน่นอนทำในล่างค่อนข้างง่ายด้วยนะครับผมทำแบบง่ายมากๆเลยฮะ comp ของนิวเจนนี่คือแบบบทกลางบทล่างนี่แหละ
บทหน้าบทหลัง
ยั่วๆบท นี่
บทพร้อมๆกัน one two three
บท ใส่เข้าไปครับลุยเดิน4ครับแล้ว wave clear นี่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยครับ NewGeneration นี่ wave clear ไวมากอยู่แล้วครับ ทำให้มีอิสระในการเดินเกมสูงมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
ตามสูตรเรียวมาแหละฮะ เดินกันเป็นตี้อยู่แล้ว
นะ
เน้นในการบุกป่า
Let's go party
เดินมาทีไม่เจอ creep แล้วฮะเด็กชายบีม
เนี่ยเราจะเข้ามาแจมมาอะไรก็เจอเรียวมะตั้งโซนนะผม แล้วคำว่าโซนของเรียวมะนี่คือแบบ <laughs> dead zone อ่ะคือถ้าคุณมาเดินตะเลอร์ตะล่ามาด้วย damage ที่มัน burst มากต่อให้คุณไม่ตายเนี่ยคุณจะเจ็บมากครับคุณเสียเลือดเยอะ
ครับผม อยากให้ดูเงินของเรียวมาครับ 3,000 โกเข้าไปแล้ว
3 นาทีกว่านะเฮียนะ
ถูกต้องฮะนำนาคอสไป1,000เต็มๆ
ไวมากอะ แล้วมันคือ3 นาทีไง <laughs> ที่เฮียกำลังพูดถึงคือมันสำคัญตรง3 นาทีครับ
last pick นาคอสมาฮะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
นะ
หนักแน่ครับผมตอนนี้เด็กชายบีม
แต่ว่าเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งของเกมเท่านั้นครับก็ต้องดูกันไปยาวๆครับสำหรับทางตัวของ Bacon Dream ซึ่งก็แน่นอนว่า late game มีตัวประกันที่จะเก่งอยู่เยอะแหละนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาเลือก design comp ออกมาแล้วผมว่าต้นเกมเขาก็จะแบบมีความหยวนๆนิดนึงนะครับแต่ว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นมากไปหน่อยนะครับในต้นเกมครับ4 นาทีนั่นแหละครับที่ผ่านมา4 kill อะ
ความผิดพลาดที่ไม่น่าเกิดขึ้นแล้วฮะกับการโดน4 kill ตั้งแต่ช่วงต้นขนาดนั้นเข้ามาแย่งได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะเด็กชายบีม
นะ
น่าจะเป็นปนวัตที่ เก็บไม่ทันนะฮะ
เขาเรียกว่าไปที่จุดเจ็บเนาะจุดเจ็บตรงที่ jungle เขาเริ่มที่จะมีความลำบากก็ไปตัดให้เขาช้าครับทำให้เด็กชายบีมทุกอย่างช้าลงไปหมดนะ
เกมนี้เรียวมาเอามาเป็น ตัวของโซริเวอร์ด้วยนะฮะ
ใช่เป็นทีม
เน้น damage ไปเลย
ก็
หลังๆมาเราเห็นเรียวมา jungle ได้หยิบมาเป็นขวานเยอะ
ใช่
แต่ตอนนี้ไม่ใช่กับออนพีฮะได้2 kill ตั้งแต่ต้นก็ snowball ไปเลยแล้วกัน
ครับ ก็คือจุดเด่นด้วยนะเพราะว่า wave clear ไวด้วยนะครับแล้วก็มีความสามารถในการ burst damage ที่เจ็บจัดๆเลยครับผม
จะพาเพื่อนขึ้นไปเล่นตรงไหนก็ง่ายดายไปหมดฮะเพราะว่าความต่อเนื่องของ skill
ครับโอ้โหแล้วกดดันต่อครับแล้วโดนรวบแล้วนะจังหวะครับต้องใช้ skill หนีเข้าไปเลยฮะ
Purify ด้วยฮะยอมจ่าย spell ไป
ใช่ครับแล้วจังหวะการป้อมอย่างนี้มันน่าจะยากมากๆเลยนะครับและเสี่ยงตัวเองในการจะเข้าไปเคลียร์ครับผมเจอจับเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับแต่ว่าด้านหลังมีปาร์ตี้ลงมาคือตัวของคิวคิวและผองเพื่อนครับผมบินเข้ามาในจังหวะนี้แต่เหมือนว่าจังหวะนี้กลายเป็นพังเข้าไปแทนครับผม3 kill ฟรีๆครับอยู่ในมือของ NewGeneration ครับ
ตรงกลางก็เหมือนจะเล่นอยู่เหมือนกันนะฮะเสียเลือดไปประมาณหนึ่งด้วยเต่าเอ็กตอนนี้7-0 kill NewGeneration
โอ้โห
โอกาสตีเสมอสูงมากครับในเกมนี้5 นาทีครึ่งเท่านั้นนำไปกระจายเลยเงินห่างกัน 4,000 โกแล้วนะฮะ
โอกาสที่จะลองเล่นสวนต้นเกมดูกลายเป็นวิกฤตของเบคอนดรีมไปทันทีเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ต้นเกมใช้คำว่าได้เปรียบอย่างมากแบบเกินที่ควรจริงๆฮะ
กลายเป็นว่า draft late game มากลายเป็นพังทั้งคู่หรือเปล่า
นั่นสิฮะเกมน่าจะเห็นแบบจังหวะวอลบอยไหม <laughs> No more late game ใครหยิบ late game auto lose อะไรเงี้ย จริงๆก็ไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับเป็นจังหวะการเล่นในเกมแหละซึ่งต้องชม NewGeneration ที่หาจังหวะในการเล่นได้แสบจริง นะครับโดยเฉพาะตัวของคริสิกนะเกมนี้ก็นะด้วยความที่ว่าเป็นฮานากาสแหละจังหวะในการเล่นที่เวลาเขาได้เล่นจะได้เล่นเยอะนะครับผม
อยู่คู่กันตลอดด้วยฮะฮานากัสกับอัลมันพี
ใช่
เรียวมาคริสซิคือรวบใครได้โดนเวลิเบตแทงโป๊ะ
โหดเกิน
เจ็บจี๊ดน่ะ
แล้วยิ่งมี In Plain Sight ด้วยเฮียนะโหโดนเข้าไปทีเนี่ยแบบถ้ามีคลิกซี่อยู่นั้นนี่แทบจะการันตีแบบฆ่าคนที่โดนรวบได้สบายๆอ่ะ
ทุก skill ของเรียวมาเป็น AoE ด้วยฮะเพราะฉะนั้นรวบมากี่ตัวก็ได้หมด
ใช่ฮะ
เหมือนจะเป็นแก๊งสามคลิกยุคใหม่อะ
เน้นนะ ไม่มี2อะไรนะ 3K อีกต่อไปเป็น 2K 1R
ครับ สองคนหนึ่งใจ
คนหลายใจอะเราอะ
เฮ้ยขอโทษ
เฮ้ย
ไม่มี เรารักเดียวใจเดียว
เฮ้ย
รักครอบครัวครับ
ครับผม อ่ะคุมแมปได้ทั้ง3ฝั่งด้วยกันนะครับตอนนี้
แทงมังกรแรงมาก
นั่นดิ คือเร็วมะบัฟมังกรแบบนี้นี่คือแบบทิมทีที่โอกาสได้คิวนี่เยอะมากเลยนะครับ
7 นาทีเกือบ 6,000 โกนี่คือเวอร์วังมากอะ
แบะเนี่ย โอ้ซิปโดนเข้าไปนั่นคือเกือบตายนะครับโดนมังกรเหมือนจะเผาอยู่ด้วยฮะเจ็บปันไป โอ้โห
แค่รอดก็พอแล้วฮะเต่าเอ็กเมื่อกี้
แล้วเผลอๆนี่จะเสีย Dark Slayer ด้วยครับ
ไม่ต้องคิดเรื่องสวนเลยฮะแล้วตอนนี้ เปิดไปที่ Dark Slayer Bacon Dream ไม่ได้มีเลือดพอจะเล่นนะ
ไม่ต้องคิดเรื่องสวนเลยครับคิดแต่แค่เรื่องบ้านจะแตกก็พอเพราะไม่งั้นจะเป็นบ้านและสวน
ครับ
บ้านและสวน
นิตยสารแหละ
นักวิทยาศาสตร์แหละ นะครับใส่เข้ามาตรงนี้ครับเบคอนดรีมตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่นะครับต้องมาเล่น grouping กันแบบไม่ค่อยอยากจะทำแต่ก็ต้องทำ
ทำไมหลังๆคุณสายฝืนวะ
ก็พยายามอะ พยายามอยู่มากครับผม
โอ้ยแต่ละอย่าง
ซึมมันเท่าปลานะครับเรียกมาซ่อมไม่ทัน
ซึมจัด
ซึมลงไปเลยซึมไปกลางใจ ใส่เข้ามาจ้าเอ๋ครับผมแหม
โอ
ทำผิดอย่าเผลอจังหวะที่กำลังจะเก็บ
้
creep ครับดักคิวแนซี่ไป
แค่อยากจะฟาร์มยังไม่ได้เลยตอนนี้ฝั่งของ Bacon Dream แล้วเทวนาที่หยิบมาต้องการจะเป็น damage หลักเหมือนจะบอด2เกมติดฮะ
โอ้โห
8-0 kill NewGeneration ตอนนี้นำแบบ กูไม่กลับซะแล้วฮะ
แล้วจังหวะนั้นก็คือเขาเห็นแบบในลักษณะที่เฮ้ยยังไงเขาต้องเข้า creep แน่ๆครับผมโอ้โหวิธีในการดักของ NewGeneration คือเป็นแก๊งดักพุ่มที่แสบอยู่แล้วด้วยนะคอมของเขาฮะ
นาซี่คงคิดว่าแบบโอ้ยอยู่ลึกขนาดนี้ใครมันจะมารอมีครับผมมีเฉย
ไม่น่าแคปมั้งนี่ แล้วเป็นคลิกซี่เนาะเลยครับผม นี่คือความเก่งของ mage ตัวนี้อีกหนึ่งประการนะฮะ
โดนยกไปแบบ หายไปตั้งแต่ยังไม่สตันหายเลยฮะ
โอ
เลือด้หายก่อนเอามันพี่
เล่นเยอะครับ เล่นเยอะครับแล้วมีนาครอสแวะเข้ามาครับแต่ว่านั่นแหละครับผู้ชมครับเรื่องของเลเวลครับผม
ดับเบิลพีมิวโดดออกไปด้วยสบายๆ
ใช่ออกได้เสีย tower ตรงกลางไปครับจากทางด้านเรกบูเดเซอร์ ใส่เข้ามาในจังหวะนี้ครับน่าจะกดดันได้เพิ่มเติมอยู่ครับผมด้วย damage อันทรงพลังนะของทางฝั่ง NewGeneration ด้านซ้ายมีพนวัตด้วยเหมือนจะ make play ตรงนี้ฮะ มามองจ้องๆอยู่แล้วเห็นแล้วครับมีวอร์ดเช็คอยู่ในป่านะครับผม ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วปล่อย split ล่างครับเฮีย ฮายาเตะเรือมา
ยาวๆไปฮะเบลมาแล้วก็ไฮยาเตะ ตรงกลางเองก็เวฟเข้าเหมือนกัน มังกรตายไปแล้วก็จริงนะฮะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะเล่นใต้ป้อมได้ง่ายๆเอามันพีโดดใส่
โอ้โหบอกเลยว่าอยู่ไม่ได้ครับคืออยากจะกันแหละแต่มันไม่ได้ครับผม
เอาตีสดเลยฮะ
ตีสดๆแบบไม่งอกกันมาในจังหวะนี้ คุมแมปไปแล้วเรียบร้อยกว่าครึ่งนะครับผมครึ่งแม่น้ำครับตอนนี้ช่วง9นาทีถึง3 wave เลยนะ
คุณว่าภาพคุ้นๆไหม
มันคือสลับด้านเลยแหละ
มันเหมือนกันมากจนเดจาวูเลยฮะถ้าเกิดไม่นับเรื่อง score kill ที่เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่า วิธีการเล่นที่เหลือเหมือนกันหมดฮะ
นะ
ตามสูตรครับผม
แต่หลังจากนี้เรียมาจะไม่มีในสารระบบนะ
ครับแล้วหนาคอนยกไป3ตัวแต่ต้องรีบโดดออกมาทันที
โอเคครับถือว่าขึ้นมาซื้อ skill นะครับแต่ว่าใช้เลือดตัวเองในการจ่ายครับผม
แล้วไม่รู้ว่าใครคุ้มกว่าตอนนี้โดดใส่ที่เลนกลางกันไปแล้วโดนแทงทีนึงก็เด็กชายบีมต้องโดดหนีออกไปทันที
ไม่ไหวจริง
แล้ว คลิกซี่เล่นฟรีเหลือเกินนะอยู่นอกกำแพง
คือตอนแรกที่เราคุยกันใช่ไหมว่าเฮ้ยคลิกซี่เกมนี้น่าจะแบบเฮ้ยโดนล้วงล้วงล้วงแต่ว่าด้วยลักษณะของรูปเกมที่ไม่ได้เป็นฝ่ายได้นำนะเฮีย โอ้โห การจะเข้าไปล้วงนี่บอกเลยไม่มีคำว่าฟรีฮะหายทันทีครับผม
ตึก ตายอย่างไวเลยฮะ NewGeneration สามารถที่จะ burst damage ชุดเดียว QQ ยังไม่ได้บินเลย
โอ้โห
ตรงกลางน่าจะอยู่ยากแล้วฮะสำหรับป้อมกลางตรงนี้
1-4-4
2,000 กว่าหายไปทันที 9-0 kill แล้วยังไม่หยุดง่ายๆด้วยฮะ
อ้าวและจังหวะนี้ครับพยายามจะใส่ปนวัตเล่นจังหวะที่เผลอแต่ว่ามีมาร์คฟลอสครับแล้วฟริกเกอร์เข้าไปรวบเข้ามาในจังหวะนี้ครับมีแคสเปอร์เข้าไปคูไนบิสเข้าไปเต็มๆด้านหลังครับมาร์กี้ต้องรีบหนีออกไปแต่ว่ายังออกมาได้ก็จริงครับ
ฟิกเกอร์
BDCB พยายามจะซื้อจังหวะให้เล็กน้อยแต่โดนเก็บไปด้วยนากินาตะชั้นสุดของเรียวมะและเข้ามาปิด tower ด้านล่าง
skill ไม่โดนไม่เป็นไรยังมี passive ซ่อมให้อยู่ อันนี้ไม่ต้องเล็งนะโดนแน่ๆ แล้วเลือดเหลือน้อยกันเหลือเกินนะแต่ละคน
โอ้อยากจะเล่นต่อครับตรงนี้ครับผมแต่ว่าครับผมพยายามจะใช้ Ascent ในการปิดสกอร์แต่ว่า damage ยังขาดอยู่อีกหนึ่งจังหวะครับเก็บตัวซาต้าไปหนึ่งตัว
แล้วจะไม่กลับจริงๆเหรอดูเลือดนะแต่ละคนนะ
โอ้โห
NewGeneration แต่ว่าเหลือแค่มากกี้คนเดียวต้องเล่นแล้วนะฮะซูเปอร์แมนโดดเข้าไปตูมหนึ่งเก็บได้1เก็บได้ 2แล้วจะเก็บได้ 3 ไหมค่อยๆล่วงลงไปเก็บลงไปเป็น double kill แต่ว่า
เหมือนจะไม่กลับ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
creep มาแล้วต้องรีบหยุดให้ได้ฮะกดตัวของมาออฟฟอร์สไปก่อนเอามันพีโดดสับและเก็บบ้านได้ก่อนตายลงไปครับผม
ตัวแข็ง
NewGeneration เกมนี้
โอ้โห
ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวจริงๆฮะในการตีเสมอขึ้นมาเป็น1-1
บอกเลยว่าเกมนี้ Fast and Furious ครับผม
โอ้โห
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากจริงๆแล้วมันคือการโดนถล่มในช่วง3นาทีที่โดน4คิว
1 นาทีครึ่ง
หนัก
ไปอย่างไวฮะ
มากฮะ คือสิ่งที่มันน่าเหลือเชื่อแล้วกันเฮียมันเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นได้บ่อยในการแข่งขัน RoV ครับคือการโดนฆ่าถึง3เลนในเวลาไล่เลี่ยกันขนาดนี้
ครับ ฮานากัส จังหวะรวบ ครั้งแรกแหละฮะ โดนไปที่เด็กชายบีมที่กำลังจะมาแท็กเลนพอดีด้วยนั่นคือ
โอ้ โหเรื่องใหญ่นะ
จุดเริ่มต้นของจุดจบ
ครับ
ไม่ได้เล่นเกมอีกเลยแล้วฮะฝั่งของเบคอนดรีม
คือดัก L ขวาเนาะดัก L ขวาไว้แล้วดักสูงเลยนะดักสูงแล้วน่าจะตอนนั้นไม่มีใครเช็คพอดีด้วยการที่ซิปก็รอดูจังหวะแต่การรอตอนนั้นกลับกลายเป็นหายนะที่มองไม่เห็นนะ
ภาพเดิมๆแต่เกิดขึ้นจากฝั่งละครั้งนะ น่าสนใจเหมือนกันนะฮะกับการเล่นของเรียวมะที่ win rate ตอนนี้ 100%
นะซีรีส์นี้ชนะหมดเลยแล้วหลังจากนี้เราก็จะไม่ได้เจอเขาอีกแล้ว
บ๊ายบายเจอ
bye bye จ้า
กันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับเรียวมะ
แต่ว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นมาแล้ว2เกมนะครับว่าใครเลือกที่จะเป็นฝ่ายที่รอมักจะเหงาอยู่คนเดียวฮะ
แต่ว่านะ ต้องพูดถึงเรื่องของราคาในเกมนี้ของ NewGeneration ด้วย เกมแรก Bacon Dream ก็จ่ายค่อนข้างจะแพงเหมือนกัน
นะใช่ ใช่
แต่เกมนี้ New Gen หมดหน้าตัก
จ่ายเยอะมาก
ไม่ต่างกันเลยฮะ
สิ่งที่ต้องแลกกันมาครับ แล้วเบคอนดรีมผมว่าสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือการจ่ายซิปออกไปนะครับผมก็อาจจะต้องเป็นแต่ผมว่าเผลอๆก็จะไม่แบนเองนะ <laughs> เขาคงคิดว่าฮานากักไม่เล่นหรอกมั้งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนเป็นการปลดภาระ
<laughs> หมดภาระจริง
เราจะไม่ต้องแบนซิปอีกต่อไปแล้วดอบบี้เป็นอิสระ
เออ ใช่นะเต้าอ้วงเป็นอิสระนะครับผม แต่อย่างไรก็ดีครับ ต้องบอกว่าทางตัวของเบคอนดรีมนั้นนะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยเรียกได้ว่า พยายามจะฟื้นเกมแล้วแหละ แต่ว่ามันน่าเสียดายครับที่ฝั่งตรงข้ามเขาแน่นอนมันต้องทำไม่หยุดอยู่แล้วเพราะเขามันเอื้อให้ทำแบบนั้นด้วยนะครับ
ผมรู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดไอ้สกอร์4 kill ที่ได้มาเนี่ย คือแค่ตอนการบ้านตอนสุดท้ายเท่านั้น
อืม
ภาพเหมือนกับเกมที่แล้วเลยฮะ คือก่อนที่จะถึงจังหวะจบบ้าน
ใช่
ไม่สามารถเก็บป้อมได้เลยแม้แต่ป้อมเดียว ไม่สามารถเก็บ kill ได้เลยแม้แต่ kill เดียว
ภาพมันไหลมาก
มันคือโดนกันคนละหมัดซัดกันคนละทีจริงๆฮะ
อืม
เพราะว่า ทั้งสองเกมคือขยโยกเละ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นทีมใดทีมหนึ่งเหนือกว่า เป็นเรื่องของจังหวะล้วนๆครับผม
แล้วมันเป็นจังหวะที่ใช้คำว่ามันเป็นพื้นที่ที่สั้นแต่ส่งผลกับเกมมหาศาลนะครับ อย่างที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นจังหวะแค่แท็กเลน2คิวมันจะคงจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่านั่นนะคือมหาศาลของต้นเกมทีเดียว และเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับก่อนที่จะไปเจอกันในความมันของรอบ grand final อีกสักครู่เดี๋ยวเรามาเจอกันครับ